หน้ามินิล็อกโคจัดเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Prerunner Double Cab ได้เป็นรถปี ยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลวิ่งน้อยมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ราคาดีมากๆ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมาดูออปชั่นเลยได้อะไรบ้างค่ะ คันนี้นะบอกเลยว่าได้หน้ามินิล็อกโคหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานพร้อมกับไฟหน้าลูกแก้วใสๆโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้ามาให้เลยนะคะตัวล้อได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำนะคะพร้อมกับยางดันลอปค่ะ สภาพสวยๆ ซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้เลย กระจกบานหน้าค่ะได้เป็นกระจกเดิมจากโตโยต้าเลย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันค่ะ พร้อมกับพรบภาษีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ กระจกมองข้างได้เป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกค่ะ ภายภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสวยๆเลย คอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ มีช่องเก็บของให้นะคะ ด้านล่างด้านบนนะ มีคู่มือการใช้งานตัวรถ พาชมโครงสร้างฝั่งนี้สักหน่อย กระดูกงูสวยๆ กระดูกงูเดิมโรงงานเลยค่ะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอหัวน็อตนะคะ เสาบีไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขพร้อมกับแผ่นเพจตรงรุ่นเลย มาดูกันต่อค่ะสำหรับด้านในค่ะ ด้านในค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ legroom กว้างๆเลยมีจุดพักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำขวดน้ำค่ะ พี่ๆท่านไหนนะ สนใจคันนี้นะ บอกเลยว่ารีบๆตัดสินใจเพราะนานๆจะหลุดหน้ามินิล็อกโคเข้ามาที แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ได้เป็นท้ายสภาพสวยๆ สมบูรณ์แบบนี้เลย ไฟท้ายเลขสามนะคะ ได้เป็นไฟท้าย multi-reflector ค่ะไฟเบรกจุดที่สามมีให้พร้อมกับบันไดท้ายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวใช้งานได้ตามปกติเลย มาดูแม็กไลเนอร์กัน แม็กไลเนอร์ค่ะ ร่องสภาพเต็มๆเลยนะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักสภาพสวยๆเลยนะคะ ดูด้านท้ายนะนี่ร่องรอยไม่มีเลยนะคะ ได้เดิมๆทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะ หัวน็อตหัวหมุดไม่มีแกะไม่มีขยับเลย มาต่อค่ะสำหรับตัวนี้ได้เป็นช่วงล่างแบบใหม่แล้วด้วยนะคะได้เป็นช่วงล่าง Superflex ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะ มองหารถใช้งานนะที่ช่วงล่างนะ ดีๆ มาเอาคันนี้ไปเลย แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ด้านในค่ะเพดานนะไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนได้เบาะสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลย พาชมด้านในค่ะสำหรับฝั่งคนขับขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ชมกันเลย คันนี้นะคะยังเป็นระบบกุญแจไขเสียบนะนี่ ได้ชึ่งเดียวติดเลยนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน multifunction ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองใช้งานน้อยมากๆเลย หน้าจอกลางค่ะได้เป็นระบบทัชสกรีน กล้อง มีกล้องใช่ปะ ไม่มี หน้าจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ แอร์อนาล็อกพร้อมกับเกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือแบบสาย ตัวนี้มีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะคะ พาชมโครงสร้างฝั่งคนขับสักนิดหนึ่งว่าเดิมไหม โอ้โห ยางยังแน่นยังเหนียวนะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเม็ดดอทชัดๆ แน่นๆ พร้อมกับฝั่งนี้ค่ะ หัวน็อตเสาบี ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขแผ่นเพจสติกเกอร์ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ลมยางครบแบบนี้เลย ป่ะ เดี๋ยวพาไปชมต่อค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกล ใช้งานสะดวกสะดวกเลย นี่เลยนะคะ อันนี้ลืมแจ้งเลยสภาพแรกเข้านะคะ ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะ ตัวเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึม หรือว่าหยดเยิ้มหยดย้อยค่ะ คานแก้มนะคะ ได้สภาพสวยๆ สภาพเดิมเลย คานด้านหน้าก็เช่นเดียวกัน หมุดไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ดูเลยนะ สวยมากๆ พร้อมกับปั๊มนูนโตโยต้าฉนวนกันความร้อนนะคะ มีให้ครบ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานครบแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถกระบะราคาดีๆ ไมล์น้อยปีใหม่ มาเอาคันนี้ไปเลยแล้วได้หน้ามินิล็อกโคไปใช้งาน กับตัวนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Prerunner Double Cab ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ